อุ้ยโอ้ยเซอร์ไพรส์มากเลยอ่ะ
Happy birthday.
น้องขอบคุณทุกคน
Happy birthday to you.
ว้าวขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ทุกคนเลยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะพี่ๆทุกคนเลยแชมป์ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ <laughs> เซอร์ไพรส์ คือเซอร์ไพรส์มากเลยขอบคุณนะคะ ว้าว Make a wish. Oh, this is a cake.
Extra.
<laughs> Okay.
Drinking a soda in the morning.
Happy birthday น้อง 17. Hi, sweetheart. Mommy got you bacon, home fry, and wow, that's your birthday breakfast.
Thank you.
You're welcome. I love you.
ท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้ ว่ารักใคร อย่าทำให้ใจต้องเจ็บ และโปรดจงจำไว้ ทำไมถึงเสียใจ เพราะเราทำตัวเราเอง รักก็คือรักหลงก็คือหลง จะถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ
Oh, the big one there. See that, honey? Look, golden big one. Yeah, look, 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 look. See that, honey? Yeah. Oh my God. <laughs> Oh. Come on, come on, come on. Oh. ตัวใหญ่มากอะ Happy birthday. <laughs>
ร้ายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอ
ขอแม่ให้มีแต่ความสุขความเจริญ
น้อง Suchada ค่ะแม่
ขอให้ได้พ่อแม่ได้พึ่งพาอาศัยตอนพ่อแม่เฒ่าแก่ชรามา
อืม
เป็นคนมีเงินมีทอง มีทรัพย์สินมีอำนาจวาสนาตลอดทุกวินาที
อืม สาธุ โอ้ยสาธุไหว้คุณยายที่ตักสวยๆลูกหนึ่งครั้งค่ะ สามก็ได้แล้วแต่หนูอ่ะ ข้างหนึ่งอ่ะอีกข้างหนึ่งค่ะ บุญของนางเนาะ
ห้าขวดนี้ขวดนี้ห้าขวดนี้ดีกวดเข้าไปดีกวดเข้าไปดีกวดเข้าไป
แม่
ขอให้เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนนะลูกนะ เป็นลูกหัวแก้วหัวแหวนของพ่อของแม่ตลอดไป เป็นผู้มีเงินมีทอง รักษาพ่อแม่ มีทรัพย์สินเงินทองเยอะๆ พ่อแม่จะได้สบาย
<laughs> สาธุ
นะ
ขอให้กตัญญูเอาไว้เผาตรงนี้ค่ะลูกขอบคุณค่ะคุณยาย
เกิดมามีวาสนาเนาะ สวยก็สวย
เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะฉันนั้นเป็นวานที่เคย ตื่นน้ำตายและสุดท้ายต้องมาตายเพราะรักเธอ มีวานตัวหนึ่งลอยว่ายน้ำมาดูเจ็บช้ำสวงอุรากว่าที่เคย
Just a second under your name, okay? I 5:30. Finish.
มันพยายามตามรักสามเชยแต่สุดท้ายดันมาเกยตื่นน้ำตาย จงจำไว้
ไป
Let's go. What are you taking video?
อ่า เขาจะพาไปว่านั่งตรงไหน
ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
โอ้ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่เจด้วยค่ะ โอ้ยขอบคุณมาก
ตัวฉันไม่เคยเรียนรู้มาก่อนแม่บางอ่อนจะทำรายจนอกตรม ดวงใจของฉันช่างแสนระบมด้วยพิษร้ายที่ทำลายจากปากเธอปากบอกว่ารัก ใจบอกว่าแค่ สุดท้ายไม่เลี้ยวแล ปล่อยฉันเกยตื่นตาย และฉันคงต้องยอมปล่อยตัวเธอ กลืนน้ำลายกับคำร้ายที่กล่าวไว้ ว่ารักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล เพราะรักก็คือรักหลงก็คือหลง ถ้าถามชาวประมงก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวันที่เคย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล